เย้
เดี๋ยวนายไป plan มานะนายจะไปไหนบ้าง
ได้เราจะไปมูไหมมู
ไม่เอาอะคนเยอะเดี๋ยว
ว่าแล้วมันต้อง
<laughs>
ผมมันเป็นกลิ่นธูป
อ๋อก็จริงนะ
เออชอบ
ก็จริงนะ
energy นี้
อือฮึ
ชอบ energy นี้แบบว่าไม่เอาอะแกแบบว่าเดี๋ยวผมเหม็นอะไรอย่างเงี้ยชอบ
เราต้อง
ขี้เกียจสระผมอะ
ใส่หมวกอาบน้ำไงเหมือนเวลากินปิ้งย่าง
หรอนายใส่หมวกอาบน้ำเวลากินปิ้งย่าง
ผมไม่ใส่อะ
นั่นดิ
ไม่ใส่เหมือนกัน
พูดทำไมล่ะเพื่อน ไม่มีใครใส่เลยสักคนเดียวเพื่อน
ก็มีคนที่เขาใส่อยู่นะ
ฮัลโหล สิ่งที่นายควรใส่ที่สุดอะคือผ้ากันเปื้อนเว้ยไม่ใช่หมวกคลุมผม
ไม่รู้จะเถียงยังไงเลย
อันเนี้ยเรื่องจริง <laughs> แล้วนายก็ต้องไม่ใส่เสื้อขาวด้วยเพื่อน
<laughs> ทำไม่ได้
<laughs>
อะ <laughs> ทำไม่ได้
แล้วแบบว่า แล้วแบบว่าเวลาไปกินพวกของที่แบบใจก็รู้ว่ามันต้องเปื้อนแน่ๆก็ยังใส่เสื้อขาวไปอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันน่ารักนี่
เออ แล้วก็ได้ลายใหม่ออกมาทุกครั้งที่กลับบ้านเลยอะ
อืม
เออ
เออ ต้องมีเราผ้ากันเปื้อนผ้าแบบเหมือนของน้องเด็กอะ ลายอนุบาลพึ่งน้อยแบบนี้
เออ เป็นแบบผ้าเช็ดน้ำลาย <laughs>
โอ้ย
แต่ถ้าคนน้อยก็น่าจะไม่เยอะแบบไม่ใช่ถ้าคนน้อยน่าจะหมุนไม่เร็วเออ
คนน้อยก็น่าจะไม่เยอะ
รู้สึกเหมือนนายกำลังพูดว่า คนที่ถูกฆ่าคือคนตาย
<laughs>
<laughs>
โอเคผมจะจำประโยคนี้ไว้ตอนเข้า Escape Room
Quote of the day นะ <chuckles>